เคยไหม เจอปัญหาต้องหาข้อมูลรถ แต่ระบบเดิมบอกได้แค่เวลาเข้าออก เก็บข้อมูลได้จริง แต่ไม่เคยบอกเราเลยว่ารถที่เข้าออกหน้าตาเป็นอย่างไร สีอะไรหรือยี่ห้อไหน พอถึงเวลาต้องค้นหาข้อมูลจริง ๆ ใช่ครับ เจอแค่เวลารถเข้าออก แต่ไม่รู้เลยว่ารถคันนั้นหน้าตาเป็นแบบไหน จะเอาข้อมูลไปใช้ต่อก็แทบไม่ได้ แล้วสำหรับหมู่บ้านที่เกิดเหตุฉุกเฉิน จะนั่งค้นหาข้อมูลที่ไม่มีประสิทธิภาพไปเพื่ออะไร ในเมื่อวันนี้คุณเลือกที่จะอัปเกรดได้แล้วกับระบบกล้องอ่านป้ายทะเบียน ELID Vision ที่ค้นหาง่าย ครบ และแม่นยำกว่า ไม่ต้องเสียเวลาค้นหาด้วยตัวเอง เพราะทุกอย่างทำได้ง่ายๆ ด้วยการพิมพ์ทะเบียนรถ หรือจะค้นหาจากสี ยี่ห้อ หรือประเภทรถ คุณเลือกได้ว่าจะใช้ระบบที่ทำให้การค้นหายากลำบากเหมือนเดิม หรือเลือกก้าวข้ามไปอีกขั้น กับระบบกล้องอ่านป้ายทะเบียน ที่อัปเกรดการจัดการให้ครบกว่า ง่ายกว่า และมีประสิทธิภาพมากกว่า จากจำทะเบียนไม่ได้ สู่การค้นหาที่ง่ายกว่าเดิมด้วย ELID Vision สอบถามเราได้วันนี้เพื่ออัปเกรดระบบของคุณ